พี่จะทำอาหารให้อร่อยที่สุดเลย เอาให้อร่อยกว่ากว่าจอมเลยดีไหม
แกงสับนกกินคู่กับปลาเกลือทอดจะเข้ากันดีค่ะ
ถ้าไปเรียนแล้วอ่ะ ก็ต้องทำให้ดีมากกว่าที่จอมทำนะ
จอมก็ต้องรอให้อิดทำอาหารให้กินก่อนนะ นะ
ได้จอมจะรอ
พี่จะทำอาหารให้อร่อยที่สุดเลย เอาให้อร่อยกว่ากว่าจอมเลยดีไหม จอมต้องเข้มแข็งนะ
เลือดใหม่หัวใจนักปรุง สตรีมตอนใหม่ที่แอป Monomax ดูสดพร้อมกันที่ช่อง MONO29